สัพเพกาเม อันอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกสันรูเป อยู่ในรูปพรหมสิบหกสัน กีทิคาลาตาเต อยู่บนยอดเขาและอยู่ห้อยจันตริเควิมาเน อยู่ในวิมานและอากาศที่เตอยู่ในทวีปต่างๆมีอุดรกุลุทวีปเป็นต้น ละเถตนอยู่ในโขงเขตเมืองไทยคาเมตนอยู่ในหมู่บ้านตะลวนนาคาหาเนตนอยู่ในพงไพรและป่าไม้เคหาวาตุมีเจเต ตนอยู่ในเฮียนซานและไฮนาทุกแห่งภูมิมาอยู่ภาคพื้นแผ่นดินนั้นมีแม่น้ำธรณีเป็นเขาชลาธาราวิสเมตนอยู่ในแม่น้ำและฟังสมุทรยาคาคันธาพนาคาขออัญเชิญพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาค ตีสันตาสันติเกทั้งอยู่ไกลและอยู่ไกลใจยินผู้ขานเชิญแล้วทรงเสด็จมาให้พร แก่ชาวบ้านสำลานภูเขาเขาสู่ขวัญเขามือนี้ให้เขานั้นได้เป็นสักขีตาตัวเท่าอายุเจ้าได้ห้อยกว่าปีก็ข้าเถินสาธุ สีสี สีสีสี สีสีมือนี้เป็นวันที่ห้าวันที่เทีย ตะโอ วันชาวโลกตื่นสมวันพาบรมคูปูสันโตลงมาเกิด ลงมาเปิดโลกา พระสัตถาผู้ก่อตั้งแก่นออรหันมารวมกันอยู่ในโลกจังเป็นโชคปัทภีทานเศรษฐีผู้ปลูกเขาเอาแต่เล่าใจต่างยังมีนางนอนาผู้สลาดเมืองคน คือว่าสาวน้ำมนคิวกองทิ้งกลมกองนางแม่นลูก เป็นลูกแขนลงก้อนมาอยู่บอนเมืองพระราณสีเป็นนาลีพุทธาดอยู่ปราสาทสามหลังไผได้ฟังสมชื่นดีหล่นเลื่อนคนทั้งหลาย ปานเลียนหลายผิวพองยิ่งกลมกองงามงอนตาอ่อนซ้อนหน่วยนาด ผู้ผิวพรรณขาดเครื่องขาดเพียงไพฑูรย์คนมีบุญมาสู่มีน้ำสู่ว่าโพโส ข้อข้างจบผิวปองแขนขาฟองปานมาสีสาวเศรษฐีหยาดย้อยคิดคอยคอยอยู่ในใจ ใครที่ไปน้ำเอาเขาพ่อแม่เจ้าโกธาตามไปหาบ่พอจังให้หน่อยนอนาลีไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในถ้ำลูกไปกำในผาจังได้มาเม็ดเขาจังได้เบาต่อกันมามีพระเจ้าปัญญาลำเลิศคนจังเกิดมาหลายคนบ่ตายพอมีเขาจังได้เป็นพระพุทธเจ้ากูกูพระบุญสู้ถวายบาทจังสลาดคนเฮา ว่ามาเยอะกว่าเลย ทั้งเขาเจ้าและเขาเหนียวเจ้าจะเหลียวไปทางอื่นเจ้าจะตื่นไปใส่อย่าไปไกลจากตาเจ้าจะว่าคนมายีเจ้าจะตีว่าคนมาเหยียบเจ้าจะเปรียบเป็นดินดอนคนร้อนตอนบ่อึดจากคนเลียคนเลียหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเรามากินเขาโภชนา แม่นมีปลาลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอา คนมาเสาสองซอวันซ้อนนอโภชนัง กินอีหยังกะบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกก้าวกันมาเขาอยู่นาเอาใส่เหล่า เขาเอาเจ้ามานอนเฮียนเป็นปีเดียนจัง เป็นปีเดียนได้เลี้ยงดูเขาเขาปลูกหอดเขาปัดลานเป็นเอาสารอยู่ในตาเอามามาหนึ่งหวดไล่สองห้องห้องห้องเฮือนเฮาจังเอาเจ้าเลี้ยงพระเถราจังเอามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดพระตถาคตามีปัญญาคน กินเขาคุณของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือทลาสมุทรแม่น้ำกินคนถูกกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาทานบอกของอยู่นอกบ่แม่นของคนเฮา เขาก็เอาหมูหมาเป็ดไก่เขาเอาใส่ห้ำแจกหวยกินสัตว์เก็บกินตามปีตามเกิดแทนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเก็บเกี่ยวยามเจ้าเหี่ยวเป็นเพียงไปเลี้ยงเอามาเทียงมาขอแจกว่าได้แจกไปใส่มาใส่คือดังใจมุงเฮียนกระไดเทียงหลังใหญ่มุงเพียงเกินนาอยู่เถียงนาใส่บ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนังเอามาวางใส่เหล่าเต็มอ่างจังได้นางว่ามูมามุนมาว่ามาเยอะคนเอ่ ควรเจ้านอนอยู่ตรงน้ำเขียดจะนาควรเจ้าบ่มาไปน้ำอีโมยาวดอกน้ำอยู่ดอกปูท่าน ทั้งเขาเจ้าทั้งเขาเหนียว เขาเหนียวก็ให้มาสามมือนี้ว่ามาเยอะควรเลย ต้นบ่ต้นบ่ตำต้นตำตำนั่นเป็น ต้นบ่เขียวนั่นเป็นเขากำต้นตำตำนั่นเป็นเขาดอต้นงองอนั่นเป็นเขาห่วงสร้างตำตะปานั่นเป็นเขามันปูงามตูลู่นั่นเป็นเขาขาวใหญ่เขาดำใจหน้าทาง ตั้งแต่หน้าทาง เกินเป็นงามดังรอห้องห่วงเป็นกองเป็นพวงว่ามาเยอะกวนเอ้ย กวนเจ้านอนอยู่ตรงน้ำหูนอนน้ำปูทั้งกิโล เชิญหน่อยนอมาอยู่สางเชิญกำนางมันอยู่เล่าเจ้ายาเต่าดอกเสียสีว่ามาเยอะกวนเอ้ย กวนเจ้านอกวนเจ้า นั่งมาอยู่เล่าเจ้า ยาเต่าเสียสีว่ามาเยอะกวนเอ้ยกวนจะตกอยู่ในน้ำในตม ควรเจ้าไปต้มอยู่ในไหควรเขาใหญ่เขาปลาเข่งอย่าไปเสียงอยู่น้ำหมูอย่าไปอยู่น้ำป่าอย่าอยู่หน้าแดดฮ้อนให้เจ้าย้อนโง่มาวิดปากป่ายเจ้ามาไว้วอง อย่าอยู่ห้องในถ้ำให้เจ้าตามมาอยู่มารวมหมู่อยู่น้ำกันว่ามาเยอะควรเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ควรเจ้าไปทางกำดินดำน้ำกำควรจะไปน้ำหมู่มากุลาบุญในเต้ามาว่ามาเยอะควรเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ว่ามาเยอะควรเอ้ยนกจิกเขาสิตอดนกขอดเขาสิคาบหนีถึงเดือนผีเจ้าจังออกจากเราเที่ยวเที่ยวเจ้าไปบ้านหน้าถ้ำเจ้าสีงามดอกว่าเก่าเอาไปใส่หน้าเราและดงดอนคนนวลต้อนต้นกองเอาไปใส่หน้าห้องและหน้าถ้ำคนก็ตามเก็บมาจนเกลี้ยงให้เจ้า ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินต้านสืบต่อ ได้สร้างต่อพระพุทธศาสนาเจ้า ก็ ศาสนาให้เจ้ามาสามมือนี้วันนี้ว่ามาเยอะควรเล ย
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญอยู่ตกอยู่ทางกันมาอยู่เหล่าอยู่แก่เด้อ
มาอยู่ทางรถเราใหญ่เบิงเบิงข้าง ทางเราใหญ่เบิงข้างไกลสูดแล้วงามหลายวะข้างไกลวายโตไล่คงนงข้างมันคงคือเกี่ยวเหล็กแหลมตาเฮาแนมว่าผลดีปีหน้าหมอสูตรว่าพามสวดขวัญมาเห็นราคาเขาเหนียวเขาเจ้าจังบอกกาวาอุอามูลมาโภชนาพิฆาคาพิฆาขมังสาธุ
อ่ะเดี๋ยวจะเฝ้าหันหน้ามานี่เดี๋ยว มาเดี๋ยวจะเฝ้า
อมแม่พ่อศพเจ้าผู้เป็นขวัญเข่าเก็บมาใส่เหล้าใส่เหี้ยลูกหลานกินท่านบ่ได้ขาดบ่ประมาทคุณแม่พ่อศพเพิ่นเสกมนต์เรียกเขาเพิ่นเดินเจ้ามาอยู่เหล้าอยู่เหี้ยให้แม่อุดหูไว้อย่าฟังเสียงอย่าได้ฟังสำเนียงของโจรลักเขาให้แม่เจ้าขับไล่มันหนีขอให้เขาเฮาอยู่สวัสดีบ่ให้ทิ้งกินบ่ให้อุดตกบ่ให้ลงด้วยบาทถาวา มาคโวมาวะโย สัพพะกลังนักขียันติสาธุ เอาทิฏฐิอิอิสุนักกตังสุมังคลังสุปปะตังสุมุหุติตังสุขันโนสุมุหุโตจตุยีถังธรรมจาริสุปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปริทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวาละละพันตะเถปทักขิเนมาคโยมาวโยไมหังมาจะโกกิอุปัฏฐโวทัญญธามิเนปวัตตันตุสวะหุงสาธุ
ไปรถไปรถ ยางกล้อง
กองเก็บบาทกัน
ว่าถวายก็ว่าก็ จะให้น้ำไปถวายอีก ถวายก็ได้อยู่หนังสือเอามาอยู่น่ะ เอารถให้เขายังไหมล่ะ หันไปแล้วพูดหมด
ครับอ่าพอดีขนาดมาทางปรากฏต่อนะครับ เพิ่นอ่าตัน เอ่อ เดี๋ยวยังไปเนาะ